สวัสดีเพื่อนพี่น้องทุกคนครับ วันนี้จะมาชวน พูดคุยกันแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์กัน ในหัวข้อ เส้นทางการฟื้นคืนสู่สุขภาวะด้วยจุดแข็งนะครับ เนื้อหาทั้งหมดเนี่ยแบ่งออกเป็น สิบสอง ตอน เริ่มจากพื้นฐานแล้วค่อยๆก้าวไปด้วยกันทีละขั้นทีละขั้นนะครับ ในตอนที่หนึ่งเนี่ย เราจะพูดถึงบทนำว่าบนเส้นทางการฟื้นคืนสู่สุขภาวะนั้น เราเน้นจุดแข็ง นะครับ โดยที่การเน้นจุดแข็งเนี่ยมันจะเป็นการพัฒนาทักษะ หาคุณสมบัติข้อดีจุดเด่นของแต่ละคนออกมา แล้วเราก็จะนำจุดเด่นเหล่านี้ มาถอดเป็นแผนงาน เป็นเป้าหมาย เป็นความใฝ่ฝัน ที่เราจะก้าวไปด้วยกัน โดยแต่ละตอนนะครับ จะมีแบบฝึกหัดให้ด้วย นะครับ แล้วก็ จะใส่ไว้ในท้ายของคลิปนี้นะครับ การฟื้นฟูสู่สุขภาวะเนี่ยมันเป็นเรื่องขององค์รวม เราไม่ได้มองเพียงแค่ร่างกาย แต่ยังหมายถึงจิตใจ อารมณ์ ความรู้สึก จิตวิญญาณของเรา นะครับ ความสัมพันธ์ที่เรามีต่อสังคมชุมชน การงาน การเงิน และการดูแลสิ่งแวดล้อม ทั้งหมดเนี่ยเป็นองค์รวม ที่เราจะดูแลใส่ใจกันนะครับ การเน้นจุดแข็งนั้นเนี่ย ยังหมายถึงจุดแข็งทั้งจากภายในของเราเอง และจากสภาพแวดล้อมหรือทรัพยากรที่เรามี ซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ แล้วก็ไม่ต้องการการเปรียบเทียบกับใคร แม้กระทั่งตัวเราเอง เราก็ดูจากจุดแข็งณวันนี้ที่เรามี นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย แบบฝึกหัดในท้ายของบทนี้ ก็อยากจะชวนพวกเรา มาร่วมคิด ร่วมแบ่งปันกันว่า แล้วตอนนี้เรารับรู้ว่าการคืนสู่สุขภาวะของเราเนี่ย ตอนนี้ อยู่ในระดับไหน มันเป็นอย่างไร ลองเขียนออกมานะครับ เดี๋ยวจะมีชีทให้ แล้วก็ลองค่อยๆเขียน ทบทวนรับรู้ความรู้สึก และความก้าวหน้าของตัวเราเอง นอกจากนั้นนะครับ ก็ยังอยากจะชวนเพื่อนๆแบ่งปันว่า แล้ว จากจุดแข็งที่มีเนี่ย ปัจจุบันเราฟื้นคืนสู่สุขภาวะของเราได้ณวันเนี้ย เราทำอย่างไร เราฟื้นฟูตัวเองมาได้อย่างไร นั่นคือเรากำลังจับสังเกตในรายละเอียดนะครับ ว่ากระบวนการการฟื้นฟูของเราเป็นอย่างไร แล้วเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดด้วยกันนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับกิจกรรมนี้นะครับ แล้วเราจะพบกันอีกในตอนที่สอง เส้นทางการฟื้นคืนสู่สุขภาวะด้วยจุดแข็งครับ สวัสดีครับ